สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ในการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคนคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า อดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ และเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบางคน เอ่อ ดีลกับคนไกลนะคะ เอ่อ บางคนอยู่ไกลกันแบบต่างประเทศเลยอะไรเงี้ย ไกลเพราะต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องราวของการงาน บางคนไกลเพราะเรื่องราวของการงาน บางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปเลย หรือบางคนนะคะ อยู่ในสถานะที่ต้องรอนะคะ อืม เนาะ คือที่ผ่านมาไมค์รู้สึกว่าคุณกับเขาอะน่าจะ เอ่อ คบกันมานานแล้วแหละ รู้จักกันมานานสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าผ่าน ปัญหา นะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า เอ่ ต่างคนต่างติดภารกิจภาระหน้าที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างนะคะ ที่จะเคลียร์ ปัญหาต่างๆเพื่อที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันสักเท่าไหร่ นะคะ แต่มันรู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่ ที่ทั้งคู่มีอะค่ะ มันเป็นปัญหาที่บางบางปัญหาก็แก้ได้เลย บางปัญหาก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละนะคะ แต่คนทั้งคู่ก็ยังมีความรักมีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่ แต่มันรู้สึกว่าอาจจะต้อง เขาเรียกว่า ฮีลใจกันให้มากนิดนึง เอาใจใส่กันให้มากนิดนึงนะคะ ยิ่งอยู่ไกลกันก็ยิ่งต้องเอาใจใส่กันนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไร สถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ ธาตุลมค่ะ มีธาตุลมเพิ่มขึ้นมานะคะ มิถุนตุลกุมและมีธาตุไฟด้วย เมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ บรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ก็ยังมีความห่างไกลกันอยู่สำหรับบางคนบางเคสนะคะที่มีปัญหาในเรื่องราวของ เอ่อการนอกใจ เพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา เจ็ดดาบพร้อมกับสิบดาบนะคะ ถ้าหากว่าหักลบกันก็ได้สามดาบเนาะ อันนี้ค่ะไม่ให้ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ เลยแหละนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาที่เป็นการนอกนอกใจหรือว่าเป็นการ เอ่อ เป็นปัญหา third party เป็นปัญหา เอ่อ แอบทำพูดไม่หมดโกหกอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่า มันมีใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้อะค่ะ ที่เลือกที่จะ อาจจะนะ อาจจะขอห่างสักพักหนึ่ง อืม เพราะว่ามันมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา คือมันเป็นไพ่ของความผิดหวังเสียใจ การให้โอกาสหลายๆครั้งนะคะ ที่ผ่านมาให้โอกาสหลายครั้ง แต่ก็ยังทำ แต่ก็ยัง ยังเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอยู่ แล้วมันรู้สึกว่ามีคนเจ็บมากๆเลย แล้วมีคน คิดที่อยากจะเดินหันหลังจากไปด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่อง third party อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องราวของการผิดคำพูดนะคะ ผิดคำสัญญา เลื่อนนัดนะคะ เอ่อ ไม่ได้เจอกันห่างกัน อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอะไรประมาณนี้ มันรู้สึกว่าก็ ก็ยังอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เงียบๆกันไป หรือเป็นสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกแบบเบื่อเซ็งหรือว่าผิดหวังได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะติดภารกิจ เขาอาจจะติดภารกิจจริงๆนั่นแหละนะคะ เลยทำให้อาจจะต้องเลื่อนนัดกันออกไป แผนการที่วางไว้ที่จะได้พบได้เจอกันก็อาจจะเลื่อนกันออกไป ผิดคำพูด ผิดคำสัญญาอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็เลยทำให้เกิดสภาวะของความผิดหวังเสียใจ เกิดสภาวะของความ เอ่อ เขาเรียกว่าอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นอีกแล้วหรอ ผิดหวังอีกแล้วหรอ ต้องเลื่อนอีกแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่ามันเป็นบ่อยๆ มันก็ไม่ดีแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินค่ะ ที่มีต่อคนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือดาบนะคะ คิงถือดาบค่ะ อู้ เป็นไพ่คู่ แต่เป็นไพ่คู่ที่แบบขิงก็ราคาก็แรงนะคะ ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเอง อาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยแหละค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ สำหรับความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินที่มีต่อคนคนนั้น เอ่อ มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นคู่นะคะ แต่มันเป็นคู่ที่ต้องประคับประคอง เป็นคู่ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหา ซึ่ง คุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้ มันอยู่ อยู่ด้วยกันในชีวิตมานานแล้วอะ เออ บางคนอาจจะอยู่ได้ไม่นานหรอก อาจจะแบบสักหกเดือน เจ็ดเดือน อะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ถึงปี ก็รู้สึกว่า ผูกพัน รู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้ไม่เหมือนใคร คนคนนี้แบบ รู้สึก เหมือนเคยพบเคยเจอ เหมือนกับ เราคบกันมานาน อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นน่ะนะคะ อืม แต่ถึงมันจะมีปัญหาเข้ามา แต่ตัวคุณก็ไม่ได้คิดที่อยากจะตัดเขา ยังอยากที่จะพยายามต่อ นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณคิดถึงชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดและรู้สึกอย่างไร ต่อชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนึกถึงหน้าเขานะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไม่มองว่าเขาอยากจะมาหาคุณแหละนะคะไพ่ The Moon นะ แต่มันก็อาจจะมีปัญหาทางฝั่งเขานะคะความไม่ ชัดเจนไม่มั่นใจ ไม่ชัดเจนในเรื่องราวของเวลาสถานที่นะคะสามดาบนะคะไม่ชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อืม เด็กถือถ้วยนะคะเขาก็ยังมองว่า ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปแต่ก็ ให้ความมั่นอกมั่นใจตัวคุณไม่ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เขาถามว่าเขารู้สึกสับสนไหม ก็ใช่ เขารู้สึกไม่สบายใจไหม ก็ใช่ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไป ถ้าหากว่าเขาเสียคุณไป เขาก็เสียใจเช่นเดียวกันนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ นิ่งค่ะ นิ่งมากนะ แฮงแมนนะคะ อืม ตอกย้ำความนิ่งลงไปอีกนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ และเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่า อืม อาจจะต้องฝ่าฟัน อุปสรรคในเรื่องราวของช่วงเวลาเนี้ยไปก่อน นะคะ เพราะไม่รู้สึกว่าพอไพ่ The Star ขึ้นมาค่ะ มาพร้อมกับไพ่สิบเหรียญอะ ไม่รู้ ไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยยังมีความหวัง ยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ว่ามันจะดีขึ้น สิ่งที่เราผูกพัน สิ่งที่เรารู้จัก การรู้จักการความผูกพันความรู้สึกที่สร้างกันมาค่ะ มันเหมือนกับ มันไม่ได้ตัดขาดกันไปได้ง่ายๆ แต่มันแค่เป็นช่วงเวลาเนี้ยที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ อาจจะยุ่งมาก อาจจะไม่ค่อยมีเวลา ทำให้ห่างกัน ทำให้จะต้องไปปฏิบัติภารกิจก่อนอะไรประมาณนี้นะ มันเลยทำให้ ความสัมพันธ์มันถูกแฮงไว้ก่อน ไม่ถอยหลังแล้วก็ไม่พัฒนา นะคะ แต่รู้ไหมว่า แต่ แต่ยังอยากรู้สึกไหมว่าอยากจะมีกันอยู่ในชีวิตอะ ก็ใช่ เพราะว่ามันมีความหวัง มีความผูกพันอยู่ตรงนั้น ดังนั้นไม่รู้สึกว่าอาจจะต้อง ให้เวลาช่วงนี้มันผ่านพ้นไปก่อน แล้วมัน จะค่อยๆดีขึ้นได้ ดังนั้นไม่รู้สึกว่าต้องอาศัยความไว้วางใจ นะคะ กันมากพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่บอกว่าคุณอย่าคิดมาก อย่าคิดไปเองนะ ไพ่ควีนถือถ้วยเนาะ เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากจริงๆนั่นแหละนะคะ วิตกกังวลเซนซิทีฟไปซะหมดนะ ไพ่สี่ ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Empress ค่ะ ไพ่บอกว่าคำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่าคุณอย่าคิดเยอะคิดมากจนเกินไป มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรง มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด ก็ได้ นะคะ มีอะไรอย่าคิดไปเองคนเดียว ให้สื่อสารนะคะ อืม เนาะ แต่ถ้าหากว่าสื่อสารไม่สะดวกไม่ได้ก็เปลี่ยนโฟกัสไปเลยนะคะ ให้วันเวลาช่วงนี้มันผ่านพ้นไปเราไปทำอย่างอื่นก่อน อืม แล้วพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจกันและกัน ยิ่งถ้าสื่อสารได้ยิ่งดี ต้องเข้าใจกันนะคะ ต้องพูดกันให้รู้เรื่อง ต้องพูดกันให้เข้าใจ แต่ภายใต้ความใจเย็น นะคะ ภายใต้ความ มีสติ ภายใต้ความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงระยะเวลานี้ไปได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ